พูดได้คำเดียวว่าเกินต้านและ Lisa ทำเกินไปมากจริงๆนะคะ กับบูการีเซตล่าสุดค่ะทุกคนคะ อื้อหือ คือเขาบอกว่ามันแซ่บนะคะ ตั้งแต่ปลายผมไปจรดปลายเท้าเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งลุคน้องฟาดฟาดแบบนี้เนี่ย หลายคนบอกว่าเหมาะอยู่แล้ว แล้วก็ผมนี่คือประบ่านิดนึง ไม่ต้องถึงกับยาวมาก มาพร้อมกับ อ่า หน้าม้านะ แม่เหล็กแบบนี้ค่ะ ดึงดูดสุดๆนะคะ ส่วนเครื่องประดับที่ใส่ที่คอที่นิ้วไม่ต้องห่วงเลยค่ะ แหมราวกับควีนมาเองเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ชมกันมากเลยว่าโหบูการีนี่คือที่หนึ่งในใจแล้วนะคะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะแม่จะฟาดให้หมดเลยนะคะ เอาให้บูการีส่งการ์ดเชิญไปร่วมงานกันเลยทีเดียว อันนี้แอดก็มโนอยู่เนาะนะคะ ซึ่งเขาก็ชื่นชมการถ่ายทำว่าแสงสีเนี่ยสวยมาก เพราะว่าน้องเราเนี่ยเหมาะกับแสงสีแดงมากๆ เพราะน้องเนี่ยเป็นคนที่มี sexappeal นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่ามีการดึงดูดนะคะ โดยความเป็นผู้หญิงเนี่ยสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นคอที่สวยระหงนะคะ และ เอล เอส ที่แสนจะเย้ายวนค่ะ ซึ่งเกาะอกแบบนี้นะคะ ทำให้รู้ว่าหนูเป็นสาวแล้วค่ะ มีเนินอกเบาๆแบบนี้นะคะ คุณแม่อย่าเพิ่งหวงไป เพราะว่าลูกสาวขยันทำงานค่ะ ต้องบอกว่าทุกวันนี้นี่ไม่ใช่เน็ตไอดอลแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่ เคป๊อปใดๆ แต่หนูคือนางแบบว่ะ เต็มตัวแบบล้านเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ หลายคนบอกว่าเป็นแค่ภาพนิ่งแล้วก็คลิปสั้นๆออกมาแค่นี้นะใจฉันยังสั่นหลายลิตเตอร์มากๆเลย ถ้าได้ดูคลิปเต็มๆเนี่ยจะไหวหรือเปล่าอาจจะทรุดลงกับพื้นได้เลย เพราะว่าน้องสวยขึ้นทุกวันทุกวันจริงๆนะคะ แล้วก็เราก็ตั้งความหวังกับโซโล่เนอะยิ่งเห็นแบบนี้ยิ่งตั้งความหวัง เพราะศักยภาพน้องเนี่ยไปไกลกว่านั้นนะคะ จับให้เป็นลุคไหนแบบไหนเนี่ยก็คือผ่านหมดเลยสวยหมดจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันต้องออกมาดีเนาะ อยากให้สังกัดดูแลน้องให้ดีๆจริงๆนะคะ เพราะทุกผลงานก่อนหน้าเนี่ยดีหมดเลย จะกดดันได้บ้างหรือเปล่า วายจะดูบ้างหรือเปล่าคะ วายต้องดูผลงานคนอื่นบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ติดแฮชแท็กกันแรงมากนะคะ ขึ้นอันดับหนึ่งของไทยแล้วค่ะ Lisa บูการีแบบนี้นะคะ เขาก็บอกว่าลุคนี่คุณนายสุดๆเลยทีเดียวค่ะ เฮ้ย สวยจริงๆนะคะ รอดูคลิปเต็มไม่ไหวแล้วนะคะ ซึ่งแอดชอบมาก คือน้องเนี่ยโพสต์แบบว่าไร้ที่ติ แล้วก็ดูจากอารมณ์สิคะว่าสามารถสะท้อนนะคะ มูลค่าสินค้าของเขาออกมาได้แบบว่าคุณหญิงคุณนายสวยหรูเซเลบริตี้สุดๆไปเลยนะคะ เนี่ยคือทุกๆคำพูดที่แอดเลือกมาเนี่ยบางทีแอดก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีคำที่มากกว่านั้นนะ แต่ว่าแบบอื้อหือมันไม่รู้จะบรรยายยังไงจริงๆ ทุกคนก็ลองดูแล้วตัดสินกันเอานะคะ คอระหง เอล เอส หน้าจิกแซ่บเวอร์ขนาดนี้นะคะ แบรนด์ไหนได้ไปเนี่ยเขาเรียกว่าสบายไปทั้งชาติเลยละค่ะอ่ะ วันนี้รีบมารายงานกันด่วนๆแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ Apinews ไปก่อน คลิกไลค์ Subscribe ได้เลยตามใจชอบนะจ๊ะ